Bigtime NFT แจก AirDrop ครั้งแรกครับเพื่อนๆ เพื่อนห้ามพลาดคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ เขาแจก เอ็น เอฟ ที เยอะมากๆ แจกถึง แปด เดือน และจะบอกว่า เอ็น เอฟ ที เนี่ยมีมูลค่าสูงมากๆเลยครับ ใครที่ติดตามเกมนี้อยู่ห้ามพลาดคลิปวิดีโอนี้เลย คือผมจะมาบอกวิธีการได้รับ AirDrop และบอกรายละเอียดทุกอย่างเลยนะครับ ไปชมกันเลย เอาละก่อนอื่นก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดเกี่ยวกับ AirDrop นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยติดตาม Bigtime NFT นะครับ อันนี้ผมจะโชว์หน้า Twitter ของ Bigtime เนาะมี follower ถึง สองแสนห้าหมื่นสี่พัน follower แล้ว ซึ่ง Bigtime NFT เนี่ยก็เป็น อาร์ พี จี Open World เนาะซึ่งคือเขาได้รับรางวัลเยอะมากๆเลยนะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยก็คือมีเกม เว็บ ทรี นะครับ เข้าแข่งขันเป็น สิบ เกมเลย Bigtime NFT กวาด สาม รางวัลเนาะไม่ว่าจะเป็น Game of the Year นะครับ หรือจะเป็นนี่ Best อาร์ พี จี Game นะครับ แล้วก็เป็น Best Action Adventure ด้วย โอ้โห คือแบบ Bigtime ไม่ได้แค่รางวัลนี้นะ ก่อนหน้านี้มันจะมีเอ่ออีกรางวัลหนึ่งก็คือมี ยี่สิบ เกม Bigtime ได้รางวัลที่ หนึ่ง ซึ่งเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่อ่ะสามารถฟังคลิปย้อนหลังผมได้นะ ซึ่งผมทำคลิปเกี่ยวกับ Bigtime เนี่ยเป็นหลักเลย ผมรู้สึกว่าเกมนี้มี potential ของมันแล้วมีโอกาสเติบโตได้สูงมากๆเลยนะครับ เอาละไปฟังรายละเอียดเกี่ยวกับ AirDrop กันไป เอาละมาฟังรายละเอียดเกี่ยวกับ AirDrop กันนะครับ ซึ่ง Bigtime NFT เขาก็ได้มีการแบบว่าทดลองให้กับผู้เล่นที่มี Gold วี พี Pass หรือแบบ วี พี Pass ต่างๆ เนาะ ก็เป็นเวลาหลายเดือนแล้ว ซึ่งตอนนี้เขาก็ได้อ่าจะมีการแจก AirDrop มานะ ก็คือ AirDrop พวกนี้จะเป็น Mystery Box แล้วก็มีเจ้าตัวเหรียญของ Bigtime Token ด้วย ถ้าเพื่อนๆนึกภาพออก เพื่อนๆอาจจะรู้จัก Sandbox รู้จัก Decentraland เหรียญ Mana เหรียญอ่า ApeCoin อะไรต่างๆแบบเนี้ย ซึ่งแต่ละอย่างอ่ะมันก็เป็นแนว เว็บ ทรี เนาะเป็นเกม Metaverse ซึ่ง Bigtime เนี่ยคือมันเป็น อาร์ พี จี Open World บวกอ่า Metaverse เนาะถ้าเปรียบเทียบ Time Token เนี่ยก็เป็น feel คล้ายๆแบบนั้น Sandbox Mana คือขึ้นไปไม่รู้กี่ร้อย x กี่พัน x เนาะซึ่งผมมองเห็นว่าเอ้ยเจ้าตัวตรงเนี้ยมันเริ่มใกล้ที่จะ launch ออกมาเยอะมากๆแล้ว แล้วก็ launch เจ้าตัว Time Token ด้วย ซึ่ง AirDrop ครั้งนี้คือมันจะแจก Time Token ด้วย คือ Total Supply ของ Time Token เนี่ยมีประมาณแสนล้านถ้าจำไม่ผิดเนาะ ซึ่งเขาจะแจกมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านโทเค็น แต่มันก็จะมีแจก Mystery Box ด้วย ซึ่งเงื่อนไขของการแจก AirDrop ในครั้งเนี้ยคือเพื่อนๆเนี่ยจำเป็นต้อง hold เอ็น เอฟ ที อ่ะโอเค hold เอ็น เอฟ ที อ่ะส่วนหนึ่งเฮ้ยคือแบบเฮ้ยเราไม่มี เอ็น เอฟ ที เราจะได้ยังไง คือถ้าสมมุติเพื่อนๆไม่เคยเล่น วี พี Pass เนาะ trick หนึ่งก็คือเพื่อนๆเนี่ยไปช้อปปิ้ง ในอ่า Bigtime Marketplace เนาะแล้วก็โฮเจ้าตัวตรงนั้นไป แล้วแต่ละอย่างแต่ละชิ้นเนี่ยคือ สมมุติว่าเพื่อนๆไม่ได้ลงทุนใน วี พี Pass เนาะ เพื่อนๆก็มาซื้อ เอ็น เอฟ ที แล้วก็โฮไว้เพื่อที่จะได้ AirDrop อ่ะเดี๋ยวมาดูในสไลด์เนาะซึ่งคือแต่ละ Account เนี่ยมันก็จะจำเป็นต้องโฮ เอ็น เอฟ ที แต่ละชนิดอ่ะสมมุติว่าเพื่อนๆโฮ Space โฮแบบพวก Cosmetic แต่ละ Rarity อะไรต่างๆเนาะหรืออะไรก็ได้ในเจ้าตัว Bigtime Market เนี่ย คือเพื่อนๆซื้อไว้เดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ่ะโอเค คือสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากที่จะมาลุ้นรับ AirDrop เนาะคือเพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าไปที่ Bigtime Marketplace เนาะแล้วสามารถที่จะซื้ออย่างเจ้าตัวอ่า Cosmetic ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าชุดที่ไว้ตกแต่งตัวละครเราให้มันเทพให้มันเท่มากขึ้น ตรงนี้คือเพื่อนๆสามารถเข้ามาช้อปปิ้งตรงนี้ได้เลย อ่ะแล้วถ้าสมมุติว่าตอนนี้คือเพื่อนๆอยากที่จะเล่นและไม่มี วี พี Pass เนาะคือเพื่อนๆสามารถที่จะ ไปซื้อ Space อ่า สมมุติว่าเพื่อนๆซื้อ Space เนาะซื้ออันเล็กสุด อ่ะหัวผมบังแล้วนะเนี่ยเพื่อนๆซื้อ Space อันเล็กสุดถูกสุดณตอนที่ผมทำคลิปวิดีโอนี้เนาะประมาณ หกสิบสาม ดอลลาร์หรือประมาณ สองพัน บาท เพื่อนๆเนี่ยจะได้ Space ไปด้วยเนาะได้ เอ็น เอฟ ที ไปด้วย และเพื่อนๆสามารถเข้าเล่นได้เลยทันที อ่าอันนี้คือจะเล่นก่อนที่มันจะ Open Beta เนาะซึ่ง Open Beta เนี่ยมันน่าจะประมาณสัก คิว สอง อ่ะตั้งแต่เดือนเมษาถึงพฤษภาเนี่ยคือผมคิดว่าน่าจะเริ่มเปิดให้คนทั่วไปได้เล่นฟรีกันละ แต่ทีเนี้ย เราอ่ะ ต้องการที่จะแบบว่า เฮ้ย ได้รับ AirDrop เนี่ย เราต้องทำยังไง แต่ก่อนที่มันจะเปิดให้คนอื่นได้เล่นฟรีเนี่ย คือผมอ่ะ อยากแนะนำเนาะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ทดลองการเล่นเกมนี้ก่อน เพราะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลย ถ้าสมมุติเพื่อนๆเนี่ยศึกษา ว่าเกมมันเล่นยังไงอะไรแบบไหนเนาะเพื่อนๆจะรู้วิธีการ เก็บเลเวลหาของและสามารถ earn เหรียญได้เยอะมากๆก่อนคนอื่น เพราะว่าถ้าสมมุติเกมนี้แบบ skill beginner เลยมันค่อนข้างยากมากๆเลยเป็นมือใหม่เนี่ยค่อนข้างยากมากๆ แล้วคือเกมนี้มันต้องแบบหาคนแบกหาปาร์ตี้หาอะไรเงี้ย ซึ่งเพื่อนๆควรจะ ทดลองเล่นก่อนนะ ถ้าสมมติอยากที่จะ earn เจ้าตัว Bigtime Token อ่า อ่ะแล้วถ้ามาดูราคาของ วี พี Pass เนาะ ถ้าเป็นระดับโกเนี่ย ใบหนึ่งประมาณแสนแสนหกแสนเจ็ดอะ Jade อยู่ที่ประมาณหมื่นหนึ่ง Silver อยู่ที่ประมาณสองหมื่นโห เพื่อนๆลองคิดดู เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องซื้อราคานี้เลย คือ <laughs> ผมซื้อ Silver มาสามหมื่นอะเพื่อน นะตอนนั้นน่ะ แต่คือผมก็แบบได้ เอ็น เอฟ ที มาเยอะมากๆ แล้วก็ได้สิทธิ์ลุ้นรับ AirDrop เยอะมากขึ้นอะไรประมาณนี้ แต่คืออันนี้ผมแนะนำสำหรับเพื่อนที่ยังไม่มีเนาะ ก็คือมาซื้อ Space อันเล็กสุดเลย ประมาณ หกสิบ ดอลเนาะ แล้วสามารถเล่นเกมได้เลย แล้วเจ้าตัวตรงนี้ก็จะไปนับด้วย ก็คือยิ่งคุณถือ เอ็น เอฟ ที เยอะเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะยิ่ง point เยอะมากขึ้นเท่านั้นเนาะ คือเนี่ยราคา Space เนี่ย ค่อนข้างที่จะ drop กว่าตอน Official ประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คือเพื่อนๆซื้อได้ราคาถูกจัดเลยนะตอนเนี้ยเนาะ โอเค ไปต่อ อ่ะเขาก็บอกว่ายิ่งโฮ เอ็น เอฟ ที มากเท่าไหร่เนาะ ก็จะยิ่งมี point ในการแจก AirDrop มากขึ้น โอเค AirDrop ที่เขาจะแจกเนี่ย คือก็จะเป็น Mystery Box นะ เป็นพวก Utility เอ็น เอฟ ที ต่างๆ แล้วก็ Time Token ด้วยนะครับ ซึ่งมันจะเริ่มเนี่ย ตั้งแต่ตอน Open Beta อะไรเงี้ย แต่คือตอนเนี้ยเดือนกุมภาเนี่ยเริ่มละ ซึ่งเขาจะแจกเจ้าตัว Mystery Box เนี่ย ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ อันนี้เป็น patch อัปเดตใหม่ล่าสุดเลยเนาะเขาเนี่ยจะแจก Mystery Box มีเป็น สี่ แบบเนาะ ก็จะมีเป็น Bonus Gift มี Time Warden Gift Deluxe Gift Grand Gift อันนี้คือเป็น Max Supply ของเขาที่เขาจะแจกออกมา สมมุติว่า Bonus Gift เนี่ยแจก หนึ่งแสน กล่อง อ่า สามารถที่จะได้ เอ็น เอฟ ที ก็คือเป็นพวก Emily Ford Time Warden เนี่ย อันนี้คืออัตราเปอร์เซ็นต์ในการ drop Rarity ที่คุณได้เนี่ยก็คือ Common ล้วนๆเลย อันนี้สำหรับโบนัสอันนี้อันเล็กสุดเนาะ Time Warden เนี่ย โอ้โห อันนี้มีความสำคัญมาก แจก สองหมื่นห้าพันห้าร้อย กล่อง ได้ Common แต่คือได้ Time Warden ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไง คือ Time Warden เนี่ยมีความสำคัญที่สุดละในการ earn เหรียญ Big Time Token เพื่อนๆสามารถไปชมคลิปย้อนหลังของผมได้เนาะที่เกี่ยวกับระบบการหาเงินระบบ Economy อะไรต่างๆเนาะโอเค ต่อไปก็คือ Deluxe Gift หมื่นกล่อง อ่า ตรงเนี้ย Rarity เนี่ยมันจะสูงขึ้น อ่า คุณก็จะได้แบบพวก Uncommon Rare ละ อ่า เยอะขึ้น แล้วถ้าสมมุติ Grand Gift สามพัน กล่อง มีโอกาสได้แบบเนี่ย Epic แน่ๆ ดูทรงแล้วอ่ะ เออ อันเนี้ยน่าสนใจมากๆนะ โอเค ซึ่งเขาเนี่ยจะแจกนี่ไง แจก AirDrop Time Token เนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านเหรียญ โอ้ my gosh แจกเยอะมากก็คือเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของ total supply เนาะไอ้เจ้าตัวตรงเนี้ยมันก็จะแบ่งเป็น season ไป ก็มีประมาณ หกเจ็ด เดือนเดี๋ยวผมให้ดูสไลด์ อ่ะโอเค AirDrop อันนี้คือเขาก็แจ้งรายละเอียดมาเนาะว่าคือเขา snapshot คนที่ hold เอ็น เอฟ ที ไปแล้วเมื่อวันที่ สามสิบ เดือนมกราอ่ะโอเค ตรงเนี้ยเขาก็จะไปแจกในรอบเดือนกุมภาแต่เดือนกุมภาเนี้ยก็จะไปแจกในเดือนมีนา ซึ่งตอนที่ผมทำคลิปเนี่ยคือกุมภาเนาะซึ่งเขาบอกว่าคือคุณเนี่ยสามารถที่จะไปเล่นเกมข้างในเกมอะจบดันประมาณ ยี่สิบ ดัน dungeon เนาะคุณสามารถที่จะแบบเพิ่มอัตราการ drop ของ เอ็น เอฟ ที เนี่ยของของของ AirDrop อันเนี้ยเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วก็แบบพวก AirDrop ต่างๆ อะไรพวกเนี้ยคือมันไม่สามารถที่จะไป list ขายได้เนาะก็คือสามารถเอ่อเอาไปใช้ในเกมได้ แล้วก็พวกรายละเอียดต่างๆเนี้ยคือไปไปไปดูย้อนหลังได้ เพราะว่ามันเยอะมากๆเลยเกี่ยวกับการหาเงินในเกมนี้นะ โอเค เจ้าตัว AirDrop เนี่ยมันแบ่งเป็น ห้า tier ที่ผมอธิบายสไลด์ไปเมื่อกี้ ก็คือ tier หนึ่ง tier สอง tier สาม tier สี่ tier ห้าอ่ะโอเค เจ้าตัวตรงเนี้ยคือเขาจะแจก อ่ะโอเค เริ่มต้นจากเดือนกุมภาเนาะ tier ห้าเนี่ย tier ห้าคืออันไหน อ่ะ tier ห้าคืออันเยอะสุดก็คือแจกนี่เลย Grand Box หนึ่งอัน Time Warden Box หนึ่งอัน อันนี้ได้สองกล่องเลยนะ ดู tier สี่ก็ได้สองกล่องอ่ะ tier สามได้สองกล่อง อ่ะโอเค อ่ะมาดู กุมภาเนี่ย ก็แจกโอ้โหเยอะมากๆเลยนะ แจกประมาณสี่ สี่ห้าหกเจ็ดหกเจ็ดหกเจ็ดพันกล่องอะแจกยาวนานถึง แปด เดือนนะครับ ไปจบที่เอ่อโห นู่นเลยอะอีกนานเลยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยคือโอกาสของเพื่อนๆ โอ้โห อีก เจ็ดแปด เดือน เพื่อนๆลองคิดดู ถ้าสมมติเพื่อนๆได้เดือนละกล่องหรือ สอง กล่องเนาะ คือกล่องตอนนี้มันราคาอยู่ที่ประมาณ เดี๋ยวผมลองเข้าไปเช็คแป๊บนึง ถ้าเป็น Mastery Box เหรอ คุณลองดูราคา Mastery Box ไอ้เจ้าตัว Time Warden เนี่ย กล่องหนึ่งอะ สองพันดอลลาร์ครับพี่ อืม ไอ้เจ้าตัวตรงเนี้ยถ้าสมมติเพื่อนๆเล่นวันหนึ่งเอ้ย เดือนหนึ่งได้กล่องหนึ่งคืออาจจะได้อะไรก็ได้อะแต่ถ้าสมมติเปิดมาแล้วได้เจ้าตัว Time Warden อะผมเชื่อว่าขายได้ราคาดีแน่นอนนะจ๊ะ โอเค ไปต่อ อ่ะ โอเค เนี่ยเขาก็บอกเนาะรายละเอียดก็คือ more collect หรือแบบพวก rarity สูงสูง แล้วก็ยิ่งเก็บเยอะๆ นานๆ หรืออะไรแบบเนี้ย ก็จะทำให้มี point มากขึ้น ถ้าอธิบายง่ายๆ เนี่ย สมมติเพื่อน hold เอฟ ที ไว้ สิบ ชิ้นเนาะ สิบ ชิ้น แล้วเพื่อนๆ เนี่ยเข้ามาเล่นเกมด้วย และจบ ยี่สิบ ดันใน หนึ่ง เดือน เพื่อนๆ ก็จะได้แบบ สมมติตอนแรกได้ สิบ point อาจจะได้เป็น ยี่สิบ point เบิ้ลขึ้นไป หนึ่ง เท่าเลย เออ เพราะฉะนั้นโอกาสในการ drop เจ้าตัว AirDrop เนี่ยก็สูงมากขึ้นเช่นเดียวกันเนาะโอเค เนี่ย อ่ะ ประมาณนี้เลย เนี่ย ก็คือ Account Point ก็คือ Hold เอ็น เอฟ ที อะไรต่างๆ ส่วนเจ้าตัวโบนัสตรงเนี้ย ก็คือเข้าไปเล่นเกม แล้วคุณก็จะได้ลุ้นรับ AirDrop อ่า ประมาณนี้ โอเค ต่อไป ซึ่งรายละเอียดอ่ะ มันก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะ ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยโฟกัสเจ้าตัวตรงนี้มากๆเลย เพราะว่าผมมองว่ามันเป็นโอกาสครั้งยิ่งใหญ่เลยในการได้รับ AirDrop ถ้ามาพูดถึงว่า AirDrop ครั้งนี้มันพิเศษยังไงเนี่ย คืออย่างหนึ่งเนาะ คือมันจะแจกเป็น Mystery Box และใน Mystery Box จะมี Utility เอ็น เอฟ ที เป็นพวกแบบ Armory Forge Time Warden พวกเนี้ยเขาว่าเปิดขายเนาะ คืออย่างกล่องต่ำๆเนี่ยก็ประมาณ สามสิบห้า ดอลกล่องละพันเนาะ อ่ะ ถ้าสมมติเพื่อนๆเล่นเนี่ย อ่ะ เพื่อนๆได้เดือนละพันละ แต่ของในนั้นน่ะสามารถที่จะ generate มาเป็นเหรียญ Time Token ได้ แล้วก็อะไรต่างๆอีกเยอะมากๆเลย ที่มันเป็นเหมือนแบบว่าการที่ทำให้เพื่อนๆได้หาเงินในเกมแบบเรียลไทม์เลยอะถ้าสมมติเพื่อนๆมีองค์ประกอบครบ มี Space มี Armory Forge Time Warden เนี่ย แล้วเพื่อนๆเล่นเกมเพื่อนๆสามารถ earn เป็นเงินได้เนาะอย่างถ้าเกมทั่วไปอย่างที่เรารู้จักกันอาจจะเป็น Axie Infinity ที่เพื่อนผมอะอย่างเพื่อนผมอะเล่นหลายตัวละครเงี้ยเขา earn วันหนึ่งอะประมาณ เจ็ดแปดพัน บาทเนาะคือสามารถที่จะแบบโอ้เล่นเกมและหาเงินได้ด้วย ซึ่งตรงเนี้ยเฮ้ยมันเป็นอีก potential หนึ่งและอีกอย่างหนึ่งคุณแค่ซื้อ Space หกสิบ ดอลลงทุน สองพัน แล้วก็เข้าไปเล่นทดลองระบบ ถ้าสมมุติคุณได้ AirDrop มา สมมติเนี่ยตั้งแต่เดือนกุมภาถึงเดือนแปดเนาะได้เดือนละกล่อง เจ็ด กล่อง เจ็ด กล่อง เพราะฉะนั้น Armory Forge Time Warden เนี่ย ผมเชื่อว่าได้ครบ เพราะฉะนั้นมีครบละ Space Armory Forge Time Warden หาเงินในเกมได้แล้ว และหลังจากนั้นเนี่ยปล่อย flow เลย แล้วอนาคตเนี่ยพวก Space เอ็น เอฟ ที หรืออะไรต่างๆเนี่ยคือมันจะมีระบบให้เช่าได้ด้วย ตรงนี้อาจจะมองว่ามันเป็น Passive ได้ก็ได้เนาะถ้าสมมติเพื่อนๆไม่มีเวลาเล่น เพื่อนๆก็ปล่อยให้คนอื่นเช่าไปโอ้คือผมว่าเกมเนี้ยมันน่าสนใจมากๆเลย แล้ว point หลักคือเจ้าตัว Time Token คือ ซี อี โอ เขาเนี่ยก็เป็นเอ่อเป็นผู้ก่อตั้ง Decentraland เนาะเหรียญมานา ก็ดูเหรียญมานานี่ขึ้นไปเท่าไหร่ แล้วทุกอย่างเนี่ยย้ายมาทำ Big Time หมด ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าคนที่ทำเกม Fortnite Diablo อะไรต่างๆเนี่ยเป็น Head Head เนี่ยมาอยู่ Big Time เอ็น เอฟ ที หมดแล้ว แล้วผมติดตามมารู้สึกว่า potential ของ Bigtime NFT เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมาก ก็ do your own research นะครับ อยากให้มาศึกษา Bigtime NFT มากขึ้น เพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆนะ ใครที่ชอบเล่นเกม เว็บ ทรี คุณพลาดไม่ได้เลยนะจ๊ะ ใครที่ชื่นชอบ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ ไปละ บ๊ายบาย